สวัสดีครับลูกเกษตรนะครับ สองพันยี่สิบ ครับ วันนี้เรามาดูขนาดนะครับลำไยนะครับสวนหลังบ้านนะครับใกล้ที่จะได้ขายหรือยังนะครับ ตอนนี้ ไซส์นะครับไซส์ของลำไยของเรา อยู่ไซส์ไหนบ้างนะครับ ไซส์ลำไยก็จะมีอยู่ เอ เอ นะครับ A ก็คือใหญ่สุดนะครับรองลงมาก็คือ A นะครับแล้วก็รองลงมาอีกก็คือ B นะครับอ่าแล้วก็ไซส์ที่เล็กสุดก็คือไซส์ C นะครับนี่ ตอนนี้ของเราอ่า ก็น่าจะอยู่ที่ A นะครับอ่าไซส์ A นะครับส่วนมากจะอยู่ที่ไซส์ A เอ เอ นี่ยังไม่ได้นะครับ เอ เอ นี่ยังไม่ได้ อ่าถ้าจะปล่อยให้ถึงประมาณอ่าสัก ปลายปลายเดือนนะครับกรกฎาคมนะครับน่าจะได้อยู่ เอ เอ นะครับน่าจะได้อยู่ที่อ่าไซส์ A อ่าคือคือไซส์ใหญ่ขึ้นนะครับตอนนี้ ภาพโดยรวมนะครับที่มองมองอยู่ก็คืออมี A B C นะครับ A B C เอ เอ นี่ยังไม่ได้นะครับเพราะว่า A ไซส์ใหญ่สุดนะครับ ส่วนหลังบ้านนะครับส่วนหลังบ้าน กำหนดนะครับกำหนดที่ผมจะเก็บนะครับส่วนหลังบ้านก็คือ ไปปลายเดือนนะครับไปปลายเดือน เดือนเจ็ดนะครับเดือนกรกฎานะครับนี่เดี๋ยว ถ้า สวนไหนนะครับสวนไหนหรือเจ้าไหนไม่รอนะครับไม่รอให้ลูกใหญ่ กว่านี้ก็ได้นะครับไม่รอให้ลูกใหญ่กว่านี้ก็ได้ก็ ส่วนมากก็ จะเริ่มทยอยเก็บกันแล้วนะครับเก็บกันแล้วเพราะว่าลูกก็ประมาณไซส์นะครับไซส์ A ไซส์ B นะครับก็เริ่มทยอยเก็บกันแล้วนะครับเพราะว่า ถ้าเราเก็บเร็วนะครับเก็บเร็วเราก็จะได้เตรียมนะครับต้นเร็วนะครับรอในปีถัดไปนะครับเพราะว่า ลำไยนะครับเราต้องดูแลตั้งแต่ เก็บเกี่ยวผลผลิตออกนะครับเราก็เริ่มที่จะดูแลนะครับดูแลต้นแต่ ตกแต่งนะครับ ต้นนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับนี่ ตอนนี้ก็ของผมก็อยู่ประมาณไซส์ A นะครับไซส์ A นะครับ เอ เอ นี่ยังไม่ได้นะครับ เอ เอ นี่ยังไม่ได้แต่ผมจะรอไปอีกสัก ประมาณปลายปลายเดือนนะครับปลายปลายเดือนถึงจะเก็บนะครับถึงจะเก็บแต่ตอนนี้ก็ ท่าร่อนนะครับท่าร่อน ก็เริ่มทยอยเปิดแล้วนะครับแต่ ดูดูแล้วในแต่ละท่านะครับในเขตบ้านผมก็ยังไม่คึกคักเท่าไหร่นะครับ ก็ชาวสวนก็น่าจะรอประมาณปลายเดือนนะครับปลายเดือนถึงจะเริ่มที่จะเก็บนะครับนี่ ประมาณไซส์นี้นะครับไซส์นี้ก็ หวานแล้วครับหวานฉ่ำนะครับหวานฉ่ำแล้วนะครับนี่ ปีนี้นะครับ ปีนี้ลำไยผมก็ติดลูกไม่ ไม่ ดีนะครับ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ไม่ดีเท่าไหร่เราก็เลยจะไม่ทำสีนะครับอ่าแล้วก็ลำไยของเราก็ไม่ได้มาตรฐานที่จะลงตะกร้าขาวนะครับ ไม่ได้มาตรฐานที่จะลงตะกร้าและกล่องนะครับ เราก็เลยไม่ขัดสีนะครับ ไม่ขัดสีเพื่อที่จะลดต้นทุนนะครับ เราจะไม่ไปสิ้นเปลืองอ่า ยาที่จะมาพ่นขัดสีแล้วก็ อ่าใส่ปุ๋ยนะครับ เราก็คือธรรมชาติเลย ธรรมชาติเลยนะครับ ธรรมชาติเลย ก็คือรอให้ไซส์ใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงนะครับ เราถึงจะเก็บนะครับ ประมาณสักปลายปลายเดือนนะครับ ปลายปลายเดือนอ่าตอนนี้ก็ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ที่เราไม่ขัดสีก็เราก็อ่าก็คือเราพิจารณาแล้วเรามองจากลำไยของเรานะครับ ไม่ไม่ได้ดกเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ดก เราก็เลยจะไม่สิ้นเปลืองเราก็เลยจะไม่ขัดสีนะครับ เพื่อที่ลดการ ลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนเราก็เลย ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เราก็เก็บร่วงนะครับ เก็บร่วงแล้วก็ไปขายที่ท่าล่อนนะครับอ่า นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ลูกก็ไม่เสมอนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น อ่าไซส์ A B C นะครับไซส์ A B C นะครับ เอ เอ ยังไม่ได้ครับ เอ เอ ยังไม่ได้ เพราะ เอ เอ ต้องลูกใหญ่กว่านี้นะครับ เอ เอ ต้องลูกใหญ่กว่านี้ นะครับ ลำไยของเรานะครับ ในปีนี้นะครับ เดี๋ยวไปปลายเดือนนะครับ ไปปลายเดือนเราเราก็เริ่มเก็บแล้วนะครับ ไปปลายเดือน นี่ครับ ลำไยเราก็ ไม่ดกเท่าไหร่นะครับ ไม่ดกเท่าไหร่ไซส์ก็ ไม่ได้มาตรฐานนะครับ ก็คือ หลายไซส์นะครับ หลายไซส์ ไม่ได้ ไม่ได้รุ่นเป็นรุ่นเดียวกันนะครับลำไยหลายรุ่นนะครับลำไยหลายรุ่นนี่ ประมาณนี้ครับ นี่คือส่วนหลังบ้านนะครับ ส่วนหลังบ้าน ราคานะครับ ราคาในปีนี้นะครับ ราคาในปีนี้ก็ ไม่รู้ว่าชาวสวนนะครับ จะคุ้มทุนหรือเปล่านะครับ คุ้มทุนหรือเปล่า เพราะว่า ยาปุ๋ยแพงนะครับ ยาปุ๋ยแพงนะครับลำไยก็ ติดก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต้นทุนในการ จ้างแรงงานนะครับ คนขึ้นก็ ปีนี้ก็สามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบ แล้วก็คนผู้หญิงนะครับ นั่งไซส์ ทำร่วงอยู่ข้างล่างก็ประมาณสองร้อยห้าสิบนะครับ นี่ไหนจะเป็นค่า น้ำมันนะครับ รถมอเตอร์ไซค์รถกระบะนะครับที่ ขับขี่มารับจ้างนะครับในสวนนะครับ ก็ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ทุกคนทั้ง ลูกจ้างนะครับ แล้วก็เจ้าของสวนเองนะครับ ก็ สู้ๆนะครับ สู้ๆนี่ครับ ประมาณนี้นะครับลำไย นี่ นี่ก็ประมาณไซส์ A นะครับไซส์ A B C นะครับ อยู่ใน ในช่อเดียวกันนะครับในช่อเดียวกันนะครับ A B C A ไม่ได้นะครับ A ยังไม่ได้ A ต้องใหญ่กว่านี้นะครับ สังเกตดูลำไยก็ ไม่ได้เป็นช่อเป็นปุ๊กนะครับ อ่าก็คือขายร่วงอย่างเดียวนะครับขายร่วงอย่างเดียว ขายร่วงอย่างเดียวไม่ได้ขายลงตะกร้า แล้วก็ลงกล่องนะครับเพราะว่า ลำไยเราไม่ได้เป็นช่อนะครับนี่ ก็น่าจะ ปลายเดือนนะครับปลายเดือน ก็น่าจะได้เก็บนะครับก็จะได้เก็บ ยิ่งเก็บเร็วนะครับเราก็จะได้เตรียมนะครับเตรียมต้นเร็วนะครับ ตัดแต่งกิ่งนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยตัดหญ้านะครับพ่นยานะครับบำรุงให้เขาแตกยอดนะครับในปีตัดไปในปีถัดไปนะครับในปีถัดไปนี่ครับ วันนี้ก็พา เพื่อนๆนะครับมาชม ลำไยนะครับลำไย สวนหลังบ้านนะครับ หวานนะครับรสชาติหวานนะครับถึงเราจะไม่ใส่ปุ๋ยหวานนะครับก็หวานนะครับเพราะว่า เรา ดูจากถ้าเราจะใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยหวานรอบสุดท้ายก็รู้ว่าลำไยเราดกหรือเปล่านะครับคุ้มทุนไหมนะครับกับการที่เราต้อง ซื้อปุ๋ยหวานมามาหว่านนะครับมาหว่านมาใส่เราก็ถ้าถ้าเกิดว่าลำไยเราติดดกนะครับติดดกก็ถ้าคุ้มก็ คุ้มทุนก็ซื้อใส่นะครับซื้อใส่นะครับช่วงนี้ยังทันนะครับช่วงนี้ยังทัน นี่ นี่ครับประมาณนี้นะครับช่วงนี้ยังทันแต่ของผมก็คือ อ่าไม่ได้บำรุงแล้วนะครับไม่ได้บำรุงไม่ได้พ่นยาแล้วนะครับรอเก็บสิ้นเดือนอย่างเดียวนะครับไปปลายเดือนเราก็ลงมือเก็บเลยนะครับ ลงมือเก็บเลย นี่ ก็จะดูห่างๆหน่อยนะครับห่างๆอ่า ไม่เป็นไรนะครับปีนี้ก็คือ อ่า ถึงเวลาแล้วนะครับถึงเวลาแล้วนะครับถึงเวลาแล้วก็ อ่าเอาไว้ ปีหน้านะครับแก้ตัวใหม่นะครับแก้ตัวใหม่ อ่า หลังจากที่เราเก็บแล้วเราก็จะแต่งกิ่งนะครับแต่งกิ่งแล้วก็ ใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยพ่นยานะครับเพื่อที่จะให้เขาอ่าแตกยอดใหม่นะครับแตกยอดใหม่ อ่ารอให้ได้ สองถึงสาม ยอดนะครับเราก็จะถึงเวลาที่เราจะ พ่นสารต่อไปนะครับนี่ หวานนะครับหวานฉ่ำนะครับหวานฉ่ำ หวานฉ่ำ ก็จะประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับส่วนลำไย ก็จะประมาณนี้นะครับปีนี้นะครับ ปีนี้ก็ อ่า ไม่แน่ใจนะครับว่าจะคุ้มทุนหรือเปล่านะครับที่เราลงทุนไปนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าราคาก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับราคา ราคาลำไยปีนี้ไม่ค่อยดีนะครับไม่รู้ว่า จะได้คุ้มทุนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นอีกทีนึงนะครับ รอลุ้นอีกทีนึง แต่ก็ เริ่มทยอยนะครับ ชาวสวนก็เริ่มทยอยเก็บแล้วนะครับเก็บแล้วนะครับ เริ่มทยอยเก็บแล้ว ของเรานี่ก็รออีกนิดนึงนะครับรออีกนิดนึง ประมาณปลายเดือนนะครับตอนนี้ก็ เรื่อง นาข้าวนะครับเรื่องนาข้าวก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใส่ปุ๋ยนะครับพ่นยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เคลียร์นะครับนาเคลียร์ สวนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเราจะเตรียมตัวที่จะเก็บลำไยนะครับ เตรียมตัวที่จะเก็บลำไยนะครับ ก็เริ่มเคลียร์ นะครับ งานนะครับ ให้เสร็จหมดนะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็เก็บลำไยนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ ขนาดของเราก็จะได้อยู่ประมาณ A นะครับ B C นะครับ A B C นะครับ ก็นัดหมายนะครับนัดหมายก็คือปลายเดือนนะครับปลายเดือนก็ เก็บได้เลยนะครับเก็บได้เลยนะครับวันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับให้ เอฟ ซี นะครับได้ดูนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ลำไยนะครับลำไยแต่ละลงนะครับแต่ละลงก็เริ่มที่จะทยอยเก็บแล้วนะครับทยอยเก็บแล้ว นะครับ ในปีหกสี่นะครับหกสี่หกห้า นะครับหกสี่หกห้า นี่ ประมาณนี้ครับ ก็ ทำสวนลำไยนะครับทำสวนลำไยก็ ดูแลนะครับการดูแลนะครับเอาใจใส่นี่คือปัจจัยสำคัญเลยนะครับการทำสวนลำไยนะครับ การดูแลนะครับเนี่ยครับถ้าดินน้ำการดูแลด้วยแล้วก็ดูแลจากตัวเราด้วยแล้วก็ ต้องดินฟ้าอากาศนะครับเป็นใจด้วยนะครับเป็นใจด้วย เพราะว่า ถ้าแล้งนะครับผลผลิตก็ ไม่ได้นะครับถ้าแล้ง ถ้าไม่มีน้ำถ้า น้ำฝนน้ำอะไรฝนฟ้าไม่อำนวยนะครับก็ ไม่ได้นะครับไม่ได้ก็ ดินฟ้าอากาศด้วยนะครับแล้วก็การดูแลของเจ้าของสวนเองด้วยนะครับนี่ถึงจะได้ผลผลิตนะครับ ที่ คุ้มทุนนะครับคุ้มทุนไม่ขาดทุนกันนะครับ นี่ปัจจัย สำคัญนะครับปัจจัยสำคัญเลยนะครับ เรื่องน้ำนะครับนะเรื่องน้ำเรื่องยานะครับเรื่องปุ๋ยนะครับ นี่ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ไปปลายเดือนนะครับเดือนกรกฎาเราคงจะได้เก็บผลผลิตแล้วนะครับได้เก็บผลผลิตนะครับ ปีนี้ไม่ได้ลงกล่องนะครับ เดี๋ยวปีหน้านะครับ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับ เราก็จะรีบ เตรียมต้นนะครับ เตรียมต้นให้พร้อมนะครับ รอปีต่อไปนะครับ แก้ตัวใหม่นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ